มาครับพี่น้องครับ ผู้จัดการเขาครัวลุงโทนี่ลุงลุงจ้างพ่อครัวมาใหม่เลยเนี่ยฮะร้านจะไม่เจ๊งไงเนี่ยโอ้มันแมนวะล่ะลุงยังไงนี่ลุงฮะ
สูตรสารคามครับผม
ว่าเป็นตะสิแตก
<laughs>
ออมบันพองบอกออมมึงสิ
เอี่ยง
มันสุกแล้วมึงสิไปขัวเพื่อไอ้หยังล่ะกูก็ต้มใส่หมดแล้ว
อ่า
เออขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกูก็ใส่หมดแล้วเพื่ออีหยังกูถามมึงแน่
อ่า อ่า
มันบ่แม่นไก่สดบักขี้กระตึกบักนาเหียบ้านพองผ้าออมแบบนี้บ่มันเปลืองแก๊สกูโอ้ยผ้ากี้ใส่มึงเอ้ย
ไปไกลนะลุงรำคาญปะ
สูตรสารคามครับ <laughs> มันเป็นสูตรเพชรบูรณ์ครับชิมไป
ซีบยังไงมันท่านเข้ากัน
เบ่งไฟกันอีกเงาพี่ครับน้ำน้ำซุปเพิ่นเอามาจากน้ำคลองตัว
ให้แม่เรา
โอ้ย
น้อยหนึ่งนะแต่น้ำคลองน้ำมันนั่นละ
เออ
อ่า
น้ำล้างถ้วยมื้อนี้ละ
น้ำล้างถ้วยลุงโทนี่เราเฮ็ดจังได๋บ่จังลูกค้าติดลูกค้าเต็มร้านแล้วเลย
ผมสู้รถหลาย
ผงชูรสใส่ผงชูรสหลายโอ้มารอติดตามครับว่าผู้จัดการมาเดียวครับอ้อมไก่ครับมื้อนี้ครับลุยหลังครัวลุงโทนี่เลย
ต้นหอม
ต้นหอมบ่
อุ้ยคำผุนลงมา
เอาเป็นต้นเลยป่ะ
อารักต้นหอมจะทันคนเนาะ
ได้สิใส่ทั้งต้นเนาะเอาเอาบ่
จากแล้วเพื่อแกล้งให้ลุงโทนี่กินนะพ่อแม่ลุงโทนี่กินตัว
อันลงหม้อโลด
อ่าครับ
ฝีมือ
เดี๋ยวโอ้เคยเห็นแต่ผู้จัดการมาเดียวเห็ดอยู่โดมอยู่อาณาจักรแหละครับ
ที่รถตานีฮอดกรุงเทพก็บ่ได้กินครับรสชาติเนี่ย
เออรสชาตินี่นะทั้งเพชรบูรณ์ผมเคยได้กินนะ
ก็ได้กินก็ได้กิน
ครับ
กิน
ศรีสะเกษ
นี่สีเกียรติสุรินทร์
เปิดออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วใส่ปลาแดกวะเนี่ย
เนี่ยเนาะ
ว่าจะเป็นเป่าด้นเว้ย คือป่ะ สิมึงดู
เจ้าใส่พริกอ้อมหรอบ่
ใส่เบิดแล้วครับโอ้เผ็ด รสชาตินี่
เออเออ
เออเออเออรถนี่ละบ้านเฮาสิ
เออ แม่นแล้วแม่นแล้วมาถึงทางแล้ว กลับรถมาถึงทางแล้ว เออพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับ เชฟ ผู้จัดการมาเดี่ยว สุดยอดครับ
มันไปเอา
เอา
คุณได้กระมังคุณล่ะ
ไปเอายังมาล่ะหมูเน่า เออ
เอาเข้าตู้เย็นเลย
คิดเลย
มาวันนี้ เติมด้วยยังนี่ ไอ้ยังนี่ในมือนี่
ไอ้ตู้
บ่ว่าว่าได้กันซ่าวะ
ก็สร้างแห่งแสบตัว
อืม
อยากแซ่บบ่
เหี่ยวคือดอกกัญชานี่เว้ย
คนใส่ลูกหูพ่อ
ต้องแล้ว
นี่ยังไม่ได้
ต้องใส่บกฮุ้งครับ
แม่น่ะ อุ้ยออมของแท้ออมเล่าๆครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งมึงดู
เคยกินวะ
เออ
สุรินทร์น่ะเคยกินวะ
บ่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 
เห็นสิ
บ่เคยเฮ็ดจังซี่ดอก
ต้องใส่บกฮุ้ง
ใส่ยังอีกวัน
เบิดแล้ว บ่ครับ มันเสียรสชาติ
คือจังจับผ้าอีตูมาอยู่หนึ่งบ่ใส่ บ่เปลี่ยนใจแล้ว
ออมอีหลีออมไก่อีหลีเขาต้องใส่อันนั้น เนี่ย
ได้ยังแม่
มักแกงฟัก
ผักใส่ผักใส่
ฟัก
บ่จ้า
แต่แต่ใส่ข้าวคั่วมันหอมเนี่ย
คือ คือว่าเขากินอยู่หน้าแม่เขากินอยู่หน้าแม่คือเขาบรรยากาศเขากินอยู่หน้า
ยับ
อ่า
อีหยัง
มันมีอย่างใส่อย่างนั้นล่ะ
อีหยังก็เอา
อ่า
เออ
ใส่
แม่นลาวใส่
บ่ใส่ข้าวคั่วไว้ให้มันหอมหอมได้ไหม
บ่
อีเลิศผักอีหยังก่อนผักอีหยังก่อนด่วนดอกไม่เหลือง
คนละสูตร คนละสูตรคนละสูตร
โอ้ย
ต้องให้บักฮุงมันเปียเด้บักฮุงมันสิมันสิหมความฮ้อน
เออ มันจะออกอมหวานอยู่เนาะ
เออมันสิเละๆคือแกงบักฟักเนี่ย
เออ
บักงวงมายังวะ
น้องกับน้องกับมาบ้านนี่
แม่มเขาบ่ได้เด้อมีพระเด้อ มีพระมีพระเขาบ่ได้เด้อพูดหัวดำ มายิ้มใส่แม่ครัวด้วยยิ้มใส่แม่ครัวด้วย
ยิ้มยิ้มแบบอายุแปดสิบปี
เอางอกกับมาบ้าน
อ่า ยิ้มใส่ลุงโทนี่บ้างมาเนี่ย ยิ้มใส่ลุงโทนี่บ้าง
โอ้ยเปิดเงินไหล มันหาไผบ่ได้นะผมวงนี่
<laughs>
มีแตหนางสีติ
มีแต่แบบนี้ วงสาวน้อยมีแต่แบบนี้
ไม่ดีว่านี่แหละ
หาแบบนี้นะวงสาวน้อยต้องหาแบบนี้เอกลักษณ์
แปลกก็มู
แม่ของหมู
มาเบิ่งทั้งพี่ปะนี่ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม่เลยต้มยำ
โอ้ยมันสุกแต่งามไหนบนไก่ต้มเป็นสามชั่วโมง
บ่ให้อัน
มันเข้าเนื้อแม่
เอาไว้ไว้เขาที่ต้มยำไก่
เดี๋ยวแล้วแล้ว
เอาหม้อนึง
เอา เอา
เดี๋ยวเขา
ใช้ถ้วยปะนี่
ใส่หมอเขา โอ้ใส่ถ้วยอ่ะ
ฮะ
จะใส่หยังจะใส่ถ้วยใส่หม้อ
นี่
ใส่หมอรวด
ใส่หมอดินนะ
เอา
ใส่หม้อดิน
เอาหมอ
อ่า
หมอดิ้น
ดินมา
หม้อดินอ่ะ
หมอดิ้นมันจะกินแซ่บ
หมอดินหมอดิน
อ่านี่หม้อดิน
ไอ้หมอดิ้นมันยังกินแซ่บ
อืม หอมห่วยๆเลยวะ
จากวันหมอดิน แม่พวก
อือ จะแซ่บค่ะ
จะแสบเนาะ
เออ พ่อแม่เขาอยากเก็บกินเอาเองเนาะ
เอาจะสู้คนกินเข้าเจ้ากิน
มันมันรสชาตินี่ครับมันอยู่ขอนแก่นสารคาม ก็คือทาง
ดูดูดู
ก็คือกันนั่นล่ะ
เอายุแม่ยุร้อยเอ็ดตี อำเภอไหนเจ้า
ดูนกก่อนนะ
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวห่วย
คนท้องหนองพอก
เดี๋ยวห่วย
ผมท้องไว้ว่าดี
เฮ้ย
หูจักอยู่ มันนอกตัวนั้น
บ้า
เอา บ่เอาบ่เอาตูดมันไปนำตี
บ่บ่บ่
ใส่ตูดนำตัวพี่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  ไป เฮ้ย มันหอนอยู่ไหม มาแล้วครับมาแล้วครับออมไก่ครับ
เอาเอาบูลลี่ให้หนักเลย มันเงินมันหลายสมองเนี่ยคือสื่อคักสื่อแน่แต่สื่อโตมาจากวงนั้นวงนี้กันไปไหมขอเลยเด้อ
ก็จะดีบ่
ให้คนด่าเออ ให้คนด่าผมก็คักเลย
เอา กันนะ
เอากันนะ
ไอ้ซุปมันนี่กับทายคักทายแน่เนาะปวดโป้หลาย
เอา
เฉลยได้ไหมนี่มันเป็นคลิปเฉลยเขาถ่ายได้ไหมอย่างนี้ ลง
ฮะ
เพื่อ
อันไหนพูดเป็นตะลงก็จะไปลงเด้อ
อืมบอกว่าเขาไปตั้งคุณ
อันไหนเนี่ย
อันไหนพูดเป็นตะลงก็อย่าลง
<laughs> อันรูปนั่นวะ
อืม
อ่า
เอาแน่บ่ล่ะ
อันรูปนั่นเป็นปะ
เห็นไหมตัวจริงก็น่ารัก
อ่า
เออ
เอาบอแบงให้บอดป่ะ
เดี๋ยวจะตัดให้เรามัน
เอาไปไป
เอาเสียดายเนาะคอนเทนต์นี่ไหม ดังอยู่อย่างนี้ย่าง
เอาแค่หรอ เอา เอาตอนนี้ เอาแล้วเนี่ย เอา
เอาหมอไหมป่ะ
หน่อยมาหน่อย ผู้สาวข้างนอกเนี่ย
เอา มันจะย่ำไหนดิ มันจะย่ำไหน
ก็ก็เจ้าจุดธูปเอิ้น
เอ๊ะ
แม่น
จุดถูกไปเอิญ
แม่น
เลยได้มา
แม่ได้กินธูปก็ได้
โอ้โอเคโอเค โอเคโอเคครับโอเค เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับฝากไว้สักนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ทางของซีบีครับ
อยากได้เลยมึงอยากดัง
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ